มันนี่ปราบปุนาสิมีคอนเทนต์อียงนะคะสาวๆนี่พลาดไม่ได้นะคะต้องติดตามนะคะเพราะเรื่องนี้เป็น,ปนอุทาหรณ์นะคะสำหรับสาวๆที่เขาเรียกอะไรที่ใช้ชีวิตโดยประมาทโดยการไว้ใจคนเกินไปนะฮะอย่าลืมนะคะต้องมาติดตามนะคะว่าคอนเทนต์นี่มันมีประโยชน์มากนะพี่น้องต้องมาฟังเลคะ่ะพี่น้องอย่าลืมค่ะ วัสดีค่ปะปาปูนา USA นะ ก็อย่าลืมนะคะป่าปูน่าก่อนที่จะมาเข่าเรื่องก่อนจะมาเข่าคอนเทนต์ป่าปูน่ากับฝากนะคะฝากพี่น้องนะคะเอฟซีมเอฟซีเก่านะคะฝากเป็นกำลังใจนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ป่าปูน่านะคะเพื่อปาปูน่าจะได้มีคลิปใหม่ๆมานําเสนอนะคะเอาชีวิตการัชใจชีวิตในต่างเหนนะคะตามที่บอกคนไทยอยู่เมืองนอกเมืองนาก็มากมายอ่า แต่ว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันก็บผเหมือนกันนะปาปูนาอยากจะนํำเอเสนอนะคะไลฟ์สไตล์ของปาปูนาเนี่ยนะคะใน,ใ,นในการใช้ชีวิตในเมืองอ,อเมริกาน,นะคะเมืองเล็กๆตามชายทะเลนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งของเมืองรัฐฟลอริด,ดาเนี่ยนะะอยากเอามานําเสนอว่าการใช้ชีวิตของปาปูนานี้นะคะแต่ละมือในปาปูนาเฮดอีหยังเนยอยากเอามาอ่นอานให้พี่น้องูว่าการใช้ชีวิตนในเมืองหนอกนะคะมันกับบางครั้งมันกับแบบว่า เขาเอ่ยนี่อย่างอ่ะบางคนก็แบบว่าการใช้ชีวิตมันบ่คือกันนะพี่น้องมันแล้วแต่มันแล้วแต,นต่นะฮะการการที่เราจะทําตัวยังไงนะคะมาเข้าเรื่องกันค่ะพี่นอ้องก่อนอื่นนะคะก่อนที่ปาปูนาจะเล่าเรื่องนะคะปาปูนาอยากจะฝากนะคะห้ามนะคะนำสาวโสดเข้ามาในบ้านตัวเองเด็ดขาดค่ะพี่นอ้องเพราะเหตุอย่างต้องมาฟังนะคะพี่นอ้องติดตามกันนะคะ เรื่องไม่ยว่าค่ะพี่น้องค่ะป้าปุนาเนี่ยลูกจักพี่คนไทยคนนึงนะคะพี่คนไทยคนนึ่งนิสัยดีดีเป็นคนแบบว่ารักเพื่อนฝูงคือแบบว่าถึงไหนถึงกันช่วยเหลือเพื่อนฝูงอ่าเป็นคนที่เป็นคนที่ใจดีมากพี่คนนี้นะคะแกมปลูกหนึ่งคนนะคะแล้วก็เราเราแบบหลัดๆพี่น้องป้าปุนาจะ,ะบอกรอย่งางเด้ยวเลพี่น้องคือ พี่คนนี้แกแบบว่าคือคนไทยส่วนมากนะคะจะไปทาบุญกันที่วัดถุกวันอาทิตย์พี่น้องเพราะว่าอันไผรสีิแบบว่าทํางานมาเหนื่อยตลอดทั้งอาทิตย์นี้วันอาทิตย์นี้จะเป็นวันการทําบุญของวัดไทยในอเมริกานะคะทุกคนนี่ก็จะมีเวลาเดี๋ยวไปทาบุญคือวันอาทิตย์ค่ะพี่น้องเพราะว่าวันจันทร์ถึงวันเสาร์นี่คนวนหมากก็จะทํางานกันแต่ว่าวันอาทิตย์นี่เป็นวันที่คนวนหมากจะอยู่บ้านละกัน นี่โอกาสได้ไปทาบุญก็จะได้ไปเจอกันแบบว่าคนที่บ่เคยรู้จักกันก็สิได้ไปเจอกันอยู่วัดพี่น้องไปทักไปทายกันในชนิดสนุกกันก็สิได้ไปเจอกันอยู่วัดจงซี่แล้วก็พี่คนนี้ก็คือกันค่ะพี่น้องพี่คนนี้ก็ถึงวันอาทิตย์พี่เขาก็ไปทาบุญทําทานนะคะแล้วก็มีบังเอิญมือหนึ่งค่ะพี่น้องพี่แกกับไปทําบุญที่วัดนะคะพี่ก็เลยไปเจอคนไทยอีกคนหนึ่งคนไทยอีกคนหนึ่งค่ะพี่น้อง แบบเจอแล้วก็เลยว่าแบบเจอแล้วก็เลยสนิทสนมกันพี่นองกะคนไทยคนนีนางเนี่ยเป็นพยาบาลพี่นองกะ <c oughs> นางมีสามีนะคะมีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้วกันนางกับเป็นพยาบาลกะมาเจอแล้วก็เลยไปไปเจอกันที่วันแล้วก็เลยมาสนิทสนมแบบว่าเป็นแบบว่าสนิทสนมก็มําขึ้นอะพี่นองกะ <c oughs> ไปมาหาสู <star> า่กับอะไ้ไปมหาสู่หมถึงว่าคุยกันแบบว่าบ่อยขึ้นแบบว่ากะไม่อย่างกะแบบว่า คุยกันนะพี่นนอและที่นี่มีบังเอิญบังเอิญมีวันหนึ่งานางนี่ไปไปเมืองไทยน่งนั่งที่เป็นพยาบาลนะคนไทยทีที่พี่คนนั้นไปเจออยู่วันนะั้นนางมีอาชีพเป็นพยาบาลนะคะนางก็กลับไปเมืองไทยกลับไปเมืองไทยนี่กลับไปทําเอาเรื่องเอาเรื่องเอาพอกับแม่มาเที่ยวกับพี่นนอแปลว่ากรูลจักกันพ่อสมควรพี่นนอกับแบบว่า คุยกันโทรศัพท์คุยกันไปมาบระมาณไปมหาสุขหมายถึงว่าไปวัดกับไปเจอกันหรือว่าคุยกันทางโทรศัพท์โทรศัพท์แบบเบอร์อย่างกับคุยกันเป็นปกติพี่น้องเพราะว่านั่งกับมีอาชีพปานาลเนาะกับอาชีพกับพยาบาลเนี่กับแบบว่ามีหนามีตาเนี่ยกับแบบว่าทำงานทำงินมีรายได้ดีพอสมควรนะคะนั่งกับเลยไปเอาแบบว่าเอาพอเม์มาเที่ยวเหตุเรื่องของพอเม์มาเทียวแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะคะ ช่วงที่ป้าปูน่าจะเล่าลัดระลัดนะคะจะเบาๆดนนะคะช่วงที่เอาพอกับเมามาันมาเที่ยวเมืองนอกกับพี่นอ้องอัน<ด>เบื้องหลังนั่งกับบุญหูนะคะว่าขอบขั้วนั่งนี่เป็นยังไงนะคะพี่น้องก,กับแบปลว่าพี่เล่ากับบุหูว่าขอบขั้วนั่งที่เป็นพยายบาลคนไทยที่เป็นพยายบาลนะแปลว่ามี่อย่างเกิดขึ้นในขอบขั้งครับสามีกับ,บโมลูนะกับแบบแบบว่ากับโบเดย์บอกเป็นเืาอย่างนั้นกับโบเดย์แบแบว่ามา มาอันบอกรายละเอียดเกี่ยวกับขอบขั้วหมากไม้นะคะกะเพียงแต่อ่าปรึกษาคุยกันอยู่นะทำไทยคมซุกกรุงดิบกันทั้งกันโทรศัพท์หรือยังสีนะ่พี่นอกก้องกับโบเลยแบบว่ากับแบบปลาพี่แกกับโบเลยไปสนิทสนมมาไ,มไหมไหมถึงว่าโบเดยไปทเที่ยวบงทเที่ยวบ้านนี่อย่างพี่แกกับโบเลยไปนะคะเพียงแต่ว่าเออเจอกันที่วัดแล้วก็มาอันขอบงขอเขาเบอร์แหลกเบอร์กันแหลกก,ก็คุยกันทั้งโทรศัพท์กับเนีย่ยเป็นปกติยังสี่พี่น้องก,กับแบบว่า แล้วมีบังเอิญมื่นหนึ่งนะที่นั่งอันอันผ้าเมรนะคะพอกเมร์หน้ามาอันนั่งพยาบาลคนนี้นะผ้าพอกเมรนหน้าเที่ยวไม่ได้กะค่ะพี่น้องพี่น้องจา่ายภาเที่ยวไม่ได้กะเหตุการณ์นี่มันเกิดขึ้นยังกับ,บพ่อสาบสามีก็เลยแบบว่าส่วนที่พ่อแม่มาเที่ยวอเมริกานี่สามีไล่นั่งออกจากบ้านกับพี่น้องแต่อันแต่ว่าอบอรลูวนาน้าหนี่แต่งงานกับสามีเจ้ากี่ปีนะพี่นอ้องอันั่งกับบ,บอกรายละเอียดนะคะ,ะสามีนี่โดน บอมเนียนนั่งนี่โดนสาม,มีนี่ไล่ออกจากบ้านไล่ออกจากบ้านกับพ่อดีกับนั่งก็เลยมาปรึกษากับพี่เขาปรึกษาว่าพี่ว่าสาม,มีเดี๋ยวดนไล่ออกจากบ้านว่าสันกอย่างพอกเมยกับมาเที่ยวบ่มมีหมองอยู่สันพี่แกก็กเลยยืดพี่คนไทยที่เป็นเพื่อนกับป้าปุนานี่ยืืดมือเข้าไปช่วยเหลือโดยการเสนอว่าโอเคถ้าบม่มที่ทยูนี่ให้มาอยู่บ้านพี่ก็ได้หมายถึงว่า,มา,ม,ามาเช่าห้องที่บ้านพี่อยู่ก็ได้ พี่แกก็เสนอขอไปนั่งกับตกลุงผ้าพอกเมนะช่วงทีพ่พอเม่มาเที่ยวนะกับผ้าพอเม่แหละกับโตนั่งเองนะ่ยใหญ่มาอยู่บ้านพี่คนนี้นะคะใหญ่แบบว่ามะมะเซาอยู่อะพี่นนอต่วานั่งบอกรายละเอียดเลิกกับสามีแล้วหรือสามีอะไรออกจากบา้านนี่นั่งยังคือบ่มีสิ์แต่อย่างจักอย่างนั่งบ่มีบได้บอกรายละเอียดอย่างนี้อันนี้บได้บอกรายละเอียดว่า นั่งแต่งงานกับสามีกี่ปีบ่ได้บอบกค่ะพี่น้องเพียงแต่นั่งบอกกับพี่เพื่อนของปาพูนานี่ว่านั่งนี่โดนสามีไล่ออกจากบ้านบ่ม,มีมองอยู่ว่าสันพี่แกก็เลยยื่นมือเข้าไปช่วยนั่งพยาบาลคนนี้นะคะหลังจากที่ยื่นมือเข้าไปช่วยนั่งกับมาสาวบานพี่คนนี้เขาอยู่นะที่เป็นเพื่อนปาพูาน่านี่มาสาวบานอยู่กับบังเอิญสามีพี่คนนี้เป็นคนดี่แบบว่าอุ้ยหลักเนี่ยพี่น้องนิสัยดีซื่อสัตย์ บเคยนอกใจสามีพี่นนอกแบบเป็นคนที่แบบว่าดีมากเป็นคนแบบว่าแบบว่าตรงพี่นนอกบบเคยอเขวคือแต่งงานกันลราไม่รู้น้ำกันหนึ่งค้นนะคะ,ะสามีพี่แกกับโบเคยแบบนอกนอกใจนะคะแต่ว่าห <c oughs> ลังจากนั้นหลังจากที่ปาปูนาอันบเมเนหลังจากที่นั่งพยายบาลในใหญ่เขามาอยู่บ้านพี่ที่เป็นเพื่อนปาปูนาแล้วนะคะับบแกกัเลย ไปเมืองไทยพี่น้องไปเที่ยวเมืองไทยไปเที่ยวเมืองไทยสองอาทิตย์แกกลับไปเมืองไทยกลับไปเที่ยวเมืองไทยพอกลับมาสองอาทิตย์พี่น้อง <c oughs> ป่าบูนะําหัวหลังจากที่แกกลับมานะคะจากเมืองไทยไปเมืองไทยสองอาทิตย์นะคะแกกลับมาพี่น้องเอ้ย S <S <k iller> สามีหายค่ับพี่น้องค่ะสามีหายจากสามีเป็นคนตีแบบธรรมะธรรมโมเป็นคนนิสัยดีพะเคยออกหลอกหนูหลอกท้างพี่น้องเอ้ยสามีหายครับพี่น้องโดนนั่งพยายบาลเอาไปกิ่นค่ับพี่น้องป้าปูนาถึงบอกว่าย่าไปไหวใจนะคะอย่าเป็นน้ำเบราว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเป็นอย่างล่ะเป็น ญาติหรือว่าเป็นไพ่กระซางที่แบบว่าเข้าไปสนิทสนมเขาแล้วเขามาเขามาเป็นเพื่อนเฮาแล้วถึงเขาสีลําบากลําบนญก็จะไปยืน่นมือซอยเหลือพี่น้องอยาเด็ดขาดจะน้านค้นเขาบาดซอยเหลือกับซอยเหลือแบบว่าเนี่ยน้ำไปทางอื่นอย่านั่งคนที่แบบว่าเป็นโสตนะคะถึงแบบว่าตัวเองจะสวยจะเด่นจะอันยิ่งขนาดไหน ผู้ชายรวยทั้งรวยอะ่ะพี่น้องมันกระเพามานยาผู้ยิ่งอยู่ดีพี่น้องพี่น้องจา๋าญาไปไหวใจผู้ชายเด็ดขาดญาไปไหวใจเพื่อนเด็ดขาดญาไปไหวใจภักระซ้างที่น้ำมาเขาในบ้านพี่้องนี่คือท่าหอนของสาวๆนะคะหลังจากแต่พี่แกกลับไปเมืองไทยสองอาทิตย์แกกลับมาสามีโดนโดนนั่งพยาบาลนั่นเอาไปกินนะพี่น้องนั่งเอาไปเรียบร้อยกับพี่น้องคะ่ะหลังจากนั้นสามีเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนไปเลยคะ่ะพี่น้องคะ่ะอัน พี่แกแบบว่าโกรธมากโกรธแค้นมากเกก็เลยไล่ไล่นั่งคนนั้นออกจากบ้านพี่น้องไล่สามีออกจากบ้านตะว่าไล่ออกสามีออกจากบ้านนี่อบังเอิญสามีเก๋พี่พี่แกนั่นแกมีอาชีพแบบว่ารับสื่อบ้านเก่าแล้วก็มาสอมบำรุงแหล้วก็ขายไปยังสิพี่น้องรับรับไป ทำงานไอ้ทำเกี่ยวกับพวกสังหารีครับทราบคือซื้อบ้านเก่ามาตกแต่งใหม่แล้วก็ขายไปอย่างนี้นี่คืออาชีพของของสามีพี่พี่แกนะคะแล้วก็แกก็เลยแบบว่าพี่แกและโมโหมาไม่ไม่รูพูดอย่างไงคือแบบไม่น่าไว้ใจแบบว่าไม่น่าไม่คิดไม่คิดแล้วแบบคนที่เขาชอยเหลือมาจะมาหากักหลังจะมาอ่ามาอ่อเขาเองอย่างไร มาตีถ่ายคือว่าทั้งที่เขาซอยตัวเองตกละดับลาบากระดัว่าเขามาซอยมาให้ตัวเองมาอยู่ที่ที่แบบว่ามีที่อยู่มีอะไรที่แบบอยู่แล้วแบบขเขาเออนีอ่อย่างไงมีที่ซุกหัวนอนทั้งตัวเองก็เป็นพยาบาลตัวเองก็มีโอกาสหาผู้ชายดีๆมีเยอะ,อะในเห็นบอกเพื่อนว่าจะติดต่อทหารติดต่อตำรวจอะไรให้เห็นบอก คุยนักคุยหนาแต่ว่าเป็นอย่างขึ้นมาเอาผัวคนที่ซอยเหลือตัวเองตัวเองก็มีอาชีพที่บอกว่ามิ่หนามีตาแท่นที่แบบว่าจะไปหาผู้ชายดีๆตัวเองกับพึ่งอายุ30มสกว่าแล้วผู้ชายพี่สาม,มีพี่คนนั่นแกก็เอา,าอยุประมาณ60พี่น้องหกสิบกว่าแล้วกระบนหนาจะแบบว่าม่เฮ็ดแบบว่าหักหลังกันเนาะพี่น้องเนาะน <c oughs> พี่แกกเลยบอกว่า ไล่ออกจากบ้านไล่ออกทั้งสามีตัวเองหลกะไอ้ไล่ออกจากนั่งพยาบาลคนานั้นออกจากบ้านไปนะพี่น้องแล้ะที่นี่สามีนะพี่นอ้องเอ้ยจากคนที่บอกว่าด,ดีดีเป็นคนซื่อสัตย์เปียนไปเลยไปโดนนั่งพยาบาลนี่โอ้ยเปจังเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนไปคนละคนพี่น้องจา้าอันหลังจากนั้นพี่แกก็เลยยายาแบบว่าเห็ดเรื่องยากับบ้านกับแบ่งคนละครึ่งนะแล้ะแต่ว่าบางอื่นสามีพี่แกกับเป็นคนดีนะเนาะเนาะก็ยังเป็นแบบว่า คือเลิกกันแล้วกะแกยังเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันแกกับยังแบบว่ามาซอยลงซอยเหลืออย่างยังสี่ก็เลยตกลงกันว่าบ้านหลังนี้ขายสมบัติอที่แบบว่าแต่งงานเป็นสินสมรบในขายแล้วก็มาแบ่งกันแล้วก็หลังจากแบ่งกันแล้วแต่ว่าบังเอิญแบบว่าสามีพี่คนนี้แกก็ยังเป็นคนใจกิจใจดีพี่น้องเป็นคนดีอยู่แกก็เลยแบบว่าขายบ้านให้เรียบร้อย เพราะว่าพี่แกกับเป็นคนตัวคนเดียวนะกับพี่สาวกับอยู่อีกรัดหนึ่งอย่างสิพี่น้องกับเป็นคนตัวคนเดียวอีกรัดหนึ่งเกิดแบบว่าเกิดเอียงแบบว่ามีปัญหารถพังบ้านพังเอียงกับยังแบบว่าต้องขอยื่นมือ,อขอความช่วยเหลือจากสามีเก่าอยู่แกก็บแบบแบบว่าแกก็แบบหาแบบว่าหลังจากที่แบ่งสมบัติขายสมบัติก็เรียบร้อยแกก็เลยไปซื้อบ้านให้พี่แกอีกหลังใหม่นะแล้วก็อันอัน ตกลงกันว่าถ้าเกิดอีหยังขื่นหมายถึงว่าฉันมีปัญหายอย่างเธอต้องกลับมาซอยเหลือเพราะว่าฉันตัวคนเดียวเพราะว่าและอีอย่างลูกลูกช่วงนั้นก็นยังหน่อยแต่ว่าตอนนี้ลูกอายุอายุเยอะละเกือบ30ปีแล้วพี่น้องแต่ว่าลูกกับไปไป,ไปมา,มาเดี๋ยวไปหาพอมั่งไปหาแม่มั่งเพราะว่าลูกเขาก็โตแล้วเขามีชีวิตของเขาก็แย่ไปไป,ไปตั้งหากับพี่น้องแต่ว่าพี่แกก็บแบบว่ายังคุยกับสามีเก่าอยู่ว่าบางครั้งเคลื่อน ของในบ้านพี่น้องผู้ยิ่งโตคนเดียวนะเกิดอันบ้านแต่ว,ว่าพวกอยังของในบ้านมันเป็นตรงสมแท้พี่น้องขันไปจ้างคนอื่นมันกับแพงพี่แกกับโทรศัพท์ไปันบอกสามีเกา่าสามีเกา่า,เกากับม่าสมหย้ยมันยังห้แต่ว่านาั่งนั่งพยาบาลคนไทยนี่กะแบบว่าหือบ่ได้พี่น้องเพราะว่าอันบ่กล้าหือเพราะว่าตัวเองเนี่ยไปเอาขอโมยเขามากินแล้วกะอัน เวลาสามีเขากับมาเล่าให้ฟังนะว่าอันพี่พี่เพื่อนที่เป็นอ่พี่คนที่เป็นเพื่อนป้าสามีก็จะถามว่าถ้าเธอมาบ้านสันเอเมียเธออันโมโหอย่างบอกอ่อันสามีเก่าบอกว่าโมโหเหรอเพราะว่าเขาเน่ะเขาหล้สซึกว่าเขาทำเขาผิดเขาบ่มีสิทธิ์จะโมโหโมโหเธอและอีกอย่างมันเป็นไปบ่ได้รที่แบบว่าเธอจะอ่เอาฉันกลับไปอันมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมเนี่ยเพราะว่าเธอกับแบบว่าเธอโกรธ ที่โดนผู้ญิ่งคนนี้นะเอาแบบว่าแย่งแบบว่าเอาผัวไปต่อหนาต่อตาพี่น้องบ่นหนาเหตุกันเลยแบบว่าอุย้ยพี่น้องเอ้ยนี่แหละจะบอกแล้วพี่น้องอย่าไปไหวผู้ใดใจผู้ใดเด็ดขาดอย่าไปไหวอย่าไปเชื่อใจทางอย่าไปวางใจคนอย่าเอาคนที่แบบว่าเป็นโสตเข้ามาอยู่ในบานพี่น้องเอาเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับพี่น้องเป็นอุทาหณ์นะคะสำหรับสาวๆที่แบบว่าย่าจิตใจดีเกินไปกับพี่น้อง อย่าไปไว้ใจทางอย่าไปวางใจคนเดี๋ยวมันจะจนใจเรานะคะผู้ชายยังไงร้รอยทั้งร้อยถ้ามีผู้หญิงมาหยั่วพี่น้องถึงเต้าสิสวยเลิศเลอเพอร์เฟกตถ้าเมื่อเจอผู้หญิงอยั่วเพี่น้องไปทันทีค่ะพี่น้องก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะฝากนะคะพี่น้องอย่าลืมนะคะถ้าใครมากคลิปนี้ก็ฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าปูน่านะคะก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะกับฝากเนื้อฝากโตนะคะสําหรับคลิปนี้ป้าปูน่าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะติดตามกันต่อไปนะคะคลิปหน้าว่าป้าปูน่าจะเอาคอนเทนต์นี้ยังมานําเสนอนะคะก็คลิปนี้นะคะขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความจเจริญอยู่ดีไม่แห้งกันทั่วนาทั่วตานะพี่น้องอันก็นอนคิดคถึงกันทุกคนนะคะโอเคค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะโอเคค่ะ,วคะสวัสดีค่ะบายสวัสดีค่ะ chúc chúc đức hả